รถเข็นกันตกมีร่มครับ
อ๋อเมื่อกี้ต่างกันอย่างหนึ่งคือ
ตัวเมื่อกี้นะครับก็คือรถเข็นกันตกไม่มีร่มครับแต่ตัวนี้ครับมีร่มเพิ่มมาครับ
ยังไง อ๋อ โอ้มีร่มเพิ่มมาให้ใช่ไหมคะโอ้สวยงามค่ะตัวนี้แตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับจะมีร่มมาให้นะครับแล้วส่วนร่มนะครับสามารถถอดได้ด้วยนะครับ
โอ้ ถอดเก็บได้เลย
ใช่ครับแล้ว
แล้ว
ก็สามารถปรับขนาดร่มได้ด้วยครับ
โอ้ เอาใส่ล็อกง่ายๆเองนะคะ แล้วก็ปรับร่มออกถอดเข้าถอดออกได้
นี่ครับสามารถปรับขึ้น
นอกจากนี้อ๋อปรับระดับร่มได้ด้วย
ใช่
โอเคเลยค่ะนอกจากนี้แล้วยังมีดีกว่าตรงไหนคะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เต้
ตัวนี้นะครับราคาปกติอยู่ที่ 1,000 นี่ครับ 1,290 บาทครับวันนี้ลดให้เหลือ 1,160 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้ตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดเดียวเอง
ใช่ครับ
แต่พิเศษคือมีร่มให้ด้วย
ครับส่วนตัวนี้นะครับจะมีเบาะรองให้ด้วยนะครับเบาะรอง
อ๋อตัวนี้นุ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวเมื่อกี้นะครับจะไม่มีเบาะนะครับเป็นพลาสติกเลยครับ
อ๋อตัวเมื่อกี้อาศัยว่าความโฉบเฉี่ยวสะดวกสบายตัวนี้เพิ่ม
ใช่ครับ
option คือมีเบาะรองให้ด้วย
ครับส่วนตัวนี้ครับสามารถถอดร่มนะครับแล้วพับเก็บได้อีกด้วยครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ตัวนี้มีที่วางเท้าด้านหน้าให้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้นะครับก็มีที่วางเท้าด้านหน้าให้ด้วยนะครับ
แล้วล้อนี่ล็อกได้เหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับล้อตัวนี้นะครับให้ดึงลงมานะครับนี่ครับล็อกแล้วครับ
อ๋อล็อกล้อได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะล็อกได้เหมือนกันเลยนะคะตัวนี้ราคาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากได้ option เพิ่มนะคะตัวนี้นะคะเพิ่มราคาอีกนิดเดียวเองนะคะจากตัวนี้ 1,290 บาทวันนี้ลดเหลือ 1,160 บาทนะคะดีขึ้นมาอีกนะคะเห็นไหมคะพับเก็บได้โอ้โห พับไม่ยากเลยนะคะขนาดพี่เต้ก็ยังพับง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้สะดวกเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋ามาจัดเลยนะคะตัวนี้นะคะโอ้ยสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วดูหรูหรานะคะดู smart ดูน่าใช้มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับราคาไม่แพงมากด้วยครับ
โอ้ ราคาก็ไม่แพงราคาเบาๆแล้วดูวัสดุที่โอ้โหเป็นดูแล้วมันจะเป็นอลูมิเนียมนะคะแกนนะคะแข็งแรงไม่ขึ้นสนิมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แข็งแรงมากเลยค่ะดูสิคะแล้วก็พับเก็บมาเหมือนกระเป๋าอันเล็กๆเองอะ
ใช่ครับ
ไม่มีใครรู้เลยว่ากางออกมาแล้วเป็นรถเข็น
ใช่ครับดูไม่ออกเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะตัวนี้นะคะสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ไหนลองกางให้ดูอีกทีสิคะ
นี่ครับวิธีการนะครับให้เราดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับ
โอ้กางง่ายภายในกี่วินาทีนะคะ
ใช่ครับ
สะดวกสบายเห็นไหมคะพี่ลาเต้มาสาธิตวิธีการกางให้อีก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอู้ไม่ยากค่ะตัวนี้ง่ายมากเลยนะคะดูที่พี่ลาเต้คล่องแคล่วเลยค่ะ
นี่ครับแล้วก็ให้เราดึงล็อกออกนะครับเพราะตัวนี้สามารถปรับขนาดสูงต่ำได้ด้วยครับ
โอเคค่ะพี่เต้ลองปรับให้มันสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
นี่ครับ
ลองดูสิคะเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับ
โอเคเลยค่ะ
นี่ครับเป็นแบบนี้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องใส่ร่มอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับ
อ๋อมาสวมที่ตรงนั้นเองนะคะ ตัวนั้นเป็นเบาะผ้าเสริมขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับสำหรับน้องๆที่นั่งรถเข็นนะครับ จะได้ไม่เจ็บหัวนะครับ
โอ้ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีร่มกันแดดให้น้องด้วย
ใช่ครับ
โอ้ใส่ร่มก็ดูแล้วหันมาให้ดูหน่อยนะคะ ใส่ยังไงคะ
นี่ครับ วิธีใส่นะครับ นี่ครับจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
นี่ครับให้เราเสียบลงไปเลยครับ
โอ้ง่ายค่ะ ง่ายมากเลย เสียบปุ๊บเลย แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะโอ
เราก็ต้องกดหน่อยนิด้นึงนะครับ เพราะว่ามัน แข็ง นะครับ
โอเคค่ะ โอ้ยสะดวกสะดวกค่ะ แล้วตัวนี้มีที่ล็อกล้อให้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็มีที่วางเท้าให้ด้วย
ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะ ตัวนี้สะดวกสบายจริง ๆ เลยนะคะ
ตัวนี้ครับสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ง่ายมากเลยครับ
โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ง่ายด้วยล้อก็หมุนคล่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุดยอดแล้วค่ะ ตัวนี้เข็นง่ายเข็นสะดวกสบายเลยนะคะ ใครที่มองหารถเข็นลักษณะนี้ โอ้สุดยอดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกว่าชอบพ่อค้าคล่องมากเลยครับอุ้ยขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ลาเต้มีคนชมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
สุดยอดเลยค่ะแล้ว
ตัวนี้ครับก็มีเข็มขัดนิรภัยให้ด้วยนะครับ
โอ้มีเข็มขัดนิรภัยให้ด้วย
ใช่ครับ สามารถปรับขนาดได้ด้วยครับนี่ครับ
โอเคโอ้ยดีจริง ๆ เลยค่ะอเนกประสงค์มากเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถเข็นรุ่นใหม่นะคะ
ใช่ครับ
ดูไฮโซ ดู smart ดูทันสมัย แล้วก็เก็บก็ง่าย พับสะดวกนะคะทำความสะอาดก็ง่าย แนะนำเลยค่ะสองรุ่นนี้เลือกได้ตามใจชอบเลย
ครับ
ชอบตัวไหนสามารถทัก inbox หาพี่แอดมินได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทวนราคาให้ฟังอีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 1,290 บาทครับ วันนี้ลดให้พิเศษเหลือ 1,160 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้โห ส่งฟรีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
รีบมาจัดเลยค่ะ ไม่มีค่าส่งแล้ว แถมเก็บเงินปลายทางด้วย
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วมีตัวไหนมาแนะนำอีกคะ
มีครับ
โอเคเลยค่ะ ตัวต่อไป โอ้ตัวนี้มี3สีเลยเหรอคะเนี่ย